กิฟเรนคอลลาเจน with Pomegranate erm Juice คอลลาเจนในน้ำทับทิมนวัตรกรรมใหม่ล่าสุดของเครื่องดื่มที่เติมเต็มคุณค่าความอ่อนเยาว์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดผสานสองคุณค่าคอลลาเจนที่มาแรงที่สุดในตลาดขณะน,นี้เพื่อการดูแลผิวไว้ในขวดเดียว SOP100+ PLUS และคอลลาเจนเพปไทด์ถึง5,000มิลลิกรัม SOP100+ PLUS หรือ Salmon o v a r y ร e p t พป e ท เป็นคอลลาเจนเพปไทด์สกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนวัตถุดิบเกรดเอคุณภาพระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นสารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้อุดมด้วยอะมิโนโอแอซิดที่หลากหลายและมีสารที่เป็นองค์ประกอบของผิวมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดดีที่สุดต่อการบำรุงและการเพิ่มความชุ่มชื้นผิวเพิ่มความยืดหยุน ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างทรงประสิทธิภาพสูงสุดมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนจึงช่วยให้ร่างกายต่อต้านความชราได้ดีขึ้นส่งผลถังอ้อมให้ผิวพรรณสดใสาลาดูอ่อนวัยอีกทั้งมีส่วนทำให้รูปร่างกระชับและเพรียวขึ้นอีกด้วยและอีกหนึ่งสารสำคัญอันทรงคุณค่าคอลลาเจนเพปไทด์500มิลลิกรัมคอลลาเจนแท้จากการสกัดโดยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กที่พร้อมดูดซึมได้ทันทีโดยไม่ถูกทำลายเมื่อรับประทานยิงต่อเนื่องสามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวโดยรวมที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนผิวเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยต่างๆลดลงกิฟร n นคอลลาเจน with ฟ o r m i c a n a t e j จ i c e คอลลาเจนในน้ำทับทิม1ขวดผิวสวยเด้งใส2ขวดผิวสวยเด้งใสพร้อมไร้กังวลเรื่องคอ นอกจากนี้ขอแนะนำกิฟ i n นคอ l ลาเจนพลัสซิงสุดเฉพาะสำหรับผู้ชายโดยเพิ่มส่วนผสมของแอลอาร์จิกรดอะมิโน,โนที่สำคัญต่อร่างกายที่ช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมองให้หลั่งกรดฮอร์โมนซึ่งจะลดน้อยลงเมื่ออายุวัยเพิ่มขึ้นจึงช่วยคืนความยาววัยให้คืนกลับมาและแอลอานิชีนบรรเทาอาการเครียดเหนื่อยล้า ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นเมื่อแอลอาร์จินีนทำงานร่วมกับแอลออ i n นิทจะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสเสน่ห์ชายและมวลกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างเฟิร์มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซิงช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายต้านอนุมูลอิสระช่วยให้คุณภาพอสุจิสมบูรณ์ขึ้นอีกทั้งยังช่วยให้รากผมแข็งแรง ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผมและควบคุมความมันบนใบหน้าลดการอักเสบของสิวซึ่งช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นกิฟเ e r ร n น c อล l าเจนพรัสซิงเติมพลังรักช่วนหลงไหลเพิ่มความดูดีให้กับสเสน่ห์ชาต